ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเฮาก็มาเบิ่ง สร้างใหญ่นะครับของทองนะครับ ล่างท่อ3นะครับผม ควบคุมด้วยน้องปื้มนะครับผมบางนี้น้องปื้มควบคุมเองนะครับแอลน้องปื้มมาเนี่ย มั่นใจปะครับ มั่นใจนะครับเนาะโอเคครับผมนี่นะครับ มือล่างคนต่อไปนะครับ ยังอยู่แห้งไรยังอยู่แห้งไร เดี๋ยวครับว่าถึง10 1ป่ะครับเป็นยังไงครับผม เสียหลายนะครับ นี่นะครับท่อ3ขนาดของท่อนะครับพระเอกหนึ่งไข่นะครับผม ท่อ3นะครับของท่องบวกน้องสไปนะครับบางนี่ องศาลมนิดๆนะครับ อ่อนบ่นี่ ถอดลมนิดๆนะครับสำหรับทีมงาน น้องสไปบวก ของทองนะครับบางนี่
เฮ้ยสุดเดียวกันมันเปลี่ยน
ไหลครับไหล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  ไหลนิดอ่อนนิดนะครับสำหรับทีมงานสไปบวกของทองนะครับ ครับครับ
ตัวกินเขาอยากอยู่หรอก แต่ว่า
ถ้ามันเบ้าได้มันก็ได้รุ่นละเพตีนเล็กนี่
แต่ว่าบ่ต่ำเด้ถ้ามินสุดเด้
ยังมาทันโพนะครับสำหรับทีมงานน้องสไปบวกของทองนะครับบางนี่
จะไปถึงทางเรื่องไปตัววีด้วยนี่ ไปถึงทางเลยหย่อนมาหาเฮาเลยนี่
จางพงเห็นอยู่บ่น่ะกับแบ่ง เป็ดราคายังเป็ดน้อง ราคา ฮะ ท่านโพนะครับสำหรับทีมงานทอ3นะครับสำหรับทีมงานของท่องบางนี้นะครับผม หางมาเสียบหางมาเสียบ ฮะ เนาะจะกินบะแห้ง35 335นะครับสิพันราคามาเสียบนะครับเงือดไหล สิพันราคามาเสียบนะครับน้องสไป ขนาดท่อ3นะครับน้องวุ้นเส้นนะครับบวกสันเศร้านะครับบางนี่ ขนาดท่อ3นะครับ ลำดาบนะครับลำนะครับบางนี่ เสียงอ่อนเนาะ ลำดาบเลยนะครับ ลำตัวไปสะดุดขาเจ้าของนะสำหรับทีมงานน้องวุ้นเส้นบวกสันเศร้านะครับผมบางนีขนาดท่อ3นะครับ เบื้องระดับเบื้ององศานะครับมากหน่อยสำหรับโปรดติดตามนะครับสำหรับทีมงานน้องวุ้นเส้น แมนท่อ3ท่อ3ปุยเมฆ ท่อ3ปุยเมฆนะครับ
1 2 ไป
เขากุมเมฆแล้วนะครับสำหรับทีมงานปุยเมฆทอ3บางนี้นะครับ การสปีดตัวจังหวะแรกก็ถือว่าไปได้นะครับแต่ก็มีรุนแรงนิดๆนะครับสำหรับปุยเมฆขนาดทอ 3นะครับ
อาบ้างน้อยครับ รหัสจะได้ก็บ้างน้อย
มากหน่อยสำหรับโปรดติดตามนะครับสำหรับทีมงานปุยเมฆขนาดทอ3นะครับเขาเมฆไปนะครับผม